คำบอกเล่าจากพระผู้มีญาณหยั่งรู้ พูดถึงผีกับมนุษย์ต่างดาวที่มีหูทิพย์ตาทิพย์สามารถที่จะสื่อสารกับคนที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้เท่านั้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ทำไมคนเราจึงไม่สามารถเห็นสิ่งที่เป็นนามธรรมได้ เมื่อเราอยากรู้จักเรื่องราวที่เป็นนามธรรม ก็หมั่นสร้างบุญ สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม เพื่อให้จิตนั้นเบาบางจากกรรม ให้กายนี้มีบุญกุศล ให้กายพ่อแม่ที่จิตเราซึ่งเป็นนามธรรม ซึ่งถูกกรรมปิดบังในวิญญาณ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กรรมเขาปิดหูปิดตาเราอยู่ เป็นเหมือนม่านบังตา เราก็ต้องหาวิธีเอาม่านบังตานั้นออกไป ด้วยการสร้างบุญกุศล ปฏิบัติธรรม บางคนก็ใช้ทางลัดไปหาสิ่งของมาใส่ตัว จริงๆก็จิตวิญญาณที่ล่องลอยอยู่เป็นโอปปาติกะ เอาเข้ามาภายในกาย กินนอนกับโอปปาติกะ อวดฤทธิเดช เขาเรียกว่าผีเห็นผีก็มี นั่นก็คือจิตที่ไปหมกมุ่นในเรื่องราวของไสยศาสตร์ ซึ่งก็ทำให้เห็นได้ ผีเห็นผี มันก็ข่มกัน ขับไล่กันเอง เหมือนคนอันธพาล แย่งที่กินที่อยู่ แย่งบริวาร มันมีเรื่องราวที่แปลกกว่าคนปกติทั่วไป ว่ามีจิตสัมผัสเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ ส่วนเรื่องราวการสร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ เป็นนิจสิน จิตที่ล่องลอยอยู่ เขามองเห็น เห็นแสงรัศมีจากจิตที่มีบุญกุศล เขาเห็นเป็นแสงสว่าง เขาเห็นเป็นจิตสว่าง เขาไม่ได้เห็นเป็นเรือนกายรูปมนุษย์ เขาเห็นจิตที่เป็นนามธรรม ส่วนที่เป็นกายมนุษย์ เขาเห็นเป็นแค่เงาเงา เพราะจิตเขามีสภาพเป็นนามธรรม ล่องลอยอยู่ เรื่องพวกนี้มีเรื่องราวของเจ้ากรรมนายเวร เรื่องมาขอส่วนบุญ เขามาขอแต่เรารับรู้ไม่ได้ เพราะความที่เขาทุกข์ เขาก็จะทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยหรือวุ่นวาย บางครั้งก็ทำให้หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกัน บางคนเจ็บป่วยด้วยเรื่องราวทำนองนี้ เพียงแค่เราตั้งใจ เอามือทั้งสองของบิดามารดา เอาไปหยิบของทำบุญใส่บาตร ก็หายเจ็บป่วย แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ เรื่องที่กล่าวมานี้บ้างก็ว่างมงาย เชื่อในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ก็เขาเป็นนามธรรม แต่ก็มีพลังกรรม จับต้องไม่ได้เหมือนกัน มาเกาะเรือนกาย ก็ทำให้เจ็บป่วยได้ คล้ายๆเชื้อโรคที่มองไม่เห็น แต่คนยุคก่อนเขารู้จัก เขาทำบุญก็หายเจ็บป่วย แต่คนในยุคเรียนวิทยาศาสตร์เยอะ ก็เลยไม่ได้ศึกษาเรื่องราวนี้หรือไปอยู่ตามสถานที่ที่เขากำหนดไว้ บ้างก็ติดอยู่ตรงสถานที่ตาย ประเภทอุบัติเหตุรถชนตายทำนองนี้ จิตเขาร้องครวญครางทุรนทุรายอยู่กับที่ที่เขาสิ้นชีวิต เรื่องของจิตที่ออกจากร่างกายมนุษย์ บางดวงจิตก็ไม่รู้ว่าตาย พอ7 วันไปแล้วถึงรู้ตัวว่าตาย ก็ถูกกรรมดูด ไปอยู่สภาพที่ตายตรงนั้น ไปไหนก็ไม่ได้ บางดวงจิตกรรมมาก จิตออกจากร่างก็แปรสภาพเป็นเปรตเลย สิ่งเหล่านี้แหละพระท่านรู้ ท่านก็ช่วยได้ตอนที่มีชีวิตอยู่ ช่วยบอกให้เรานั้นสร้างบุญสร้างกุศล ตอนที่ยังมีกายเป็นมนุษย์ เพราะเมื่อตายแล้วมันแปรสภาพไปแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว คราวนี้เรามาดูเรื่องของภพภูมิ มันมีเรื่องที่เขาเรียกว่าชมพูทวีปอยู่ มันมีเรื่องราวมนุษย์ที่มีกายที่ละเอียดอ่อน เขาไปมาในโลกนี้ได้ เขามีสภาพคล้ายคนธรรพ์ แต่เป็นอีกมิติหนึ่ง เขาจะให้เห็นก็ได้ ไม่ให้เห็นก็ได้ เขามีหูตาดี ในกายที่ละเอียด เหมือนเป็นผู้มีหูทิพตาทิพย์ เขาเห็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ปฏิบัติธรรมได้ หรือการอนุโมทนาบุญกุศล ทำกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เกิดเป็นแสงของบุญ เขาก็มามองดูแสงนั้น เหมือนดูว่ามนุษย์เขาทำอะไร ทำไมจึงเกิดแสงสว่างไสวได้ จิตที่เป็นนามธรรม เขาเห็นจิตของมนุษย์ที่เป็นนามธรรม มีแสงเกิดขึ้นติดอยู่ที่แนวกระดูกสันหลัง บริเวณชายโครง เขาไม่ได้เห็นรูปแบบที่ตาเราเกิด สภาพของกายมนุษย์หน้ากลม กลมเหมือนพระจันทร์เต็มดวง เขาเป็นแค่เงาลอยๆอยู่ในท่ามกลางอากาศ เป็นเงาโปร่งแสง มีกลิ่นกายคล้ายกลิ่นน้ำมันยูคาลิปตัส เมื่อได้กลิ่นของเขาก็รู้สึกสดชื่น กายเบาสบาย และยากที่จะเห็น ถ้าเขาไม่แสดงให้เห็นเอง แล้วเรื่องมนุษย์ต่างดาวถิ่นอาศัย เขาก็เป็นจิตดวงหนึ่ง ไปอาศัยในกายที่แตกต่างจากกายมนุษย์ เคยคุยกับพระเรื่องนี้ท่านบอกว่า เอาแค่ในจักรวาลที่เราเห็นดวงอาทิตย์นี้ โลกมนุษย์นั้นล้าหลังเขามากมายกายกองแล้ว แล้วจิตที่ไปอยู่ตามดวงดาวต่างๆ เจ้าก็ไม่รู้จักเรื่องการสร้างบุญกุศล แล้วเขาก็เป็นจิตดวงหนึ่ง ถึงเวลาธาตุกายของเขาละลายไปกับดินฟ้าอากาศ เขาก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเหมือนกัน แต่ต้องเกิดเกิดตายตายอยู่ พระท่านเล่าว่า ฉันเคยคุยกับเขาบ่อยไป ถามท่านว่าใช้ภาษาอะไรคุยหลวงตา ท่านบอกว่าเป็นภาษาของจิต ก็คุยกับท่านเรื่องมนุษย์ต่างดาว ท่านก็คุยอีกว่า ฉันน่ะไปจนติดพื้นพระอาทิตย์ เราก็ถามว่าหลวงตาตัวไม่ไหม้หรือเจ้าคะ ท่านก็บอกว่าความรู้สึกร้อนหนาวก็เป็นเรื่องราวของอารมณ์ที่ยึดติดอยู่ ท่านบอกว่าท่านไปทางจิต จิตเขาเชิญฉันไป เรื่องดาวอังคารอีกเหมือนกัน แล้วท่านก็เล่าเรื่องของมนุษย์ต่างดาว เขาจะให้เห็นก็ได้ ไม่เห็นก็ได้ เขามาดูผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เขาเห็นแสงเห็นรัศมีที่กระจายออกจากจิตมนุษย์แต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เขามาดูมาศึกษาเรื่องของจิตเหมือนกัน แต่เขาไม่มีกายแบบมนุษย์ที่จะกระทำได้ เขาเป็นนามธรรม เหมือนคนทันที่เป็นมิติที่แตกต่างออกไปจากกายมนุษย์ เรื่องมิตินี้มันก็เรื่องแปลก เรื่องราวที่เขาว่าสามโลกจักรวาล สี่ทวีปชมพู ทำนองนั้น เรื่องราวของจิต จิตที่เป็นสมาธิ นำธาตุทั้งสองของบิดามารดามากราบพระ สวดมนต์ด้วยจิต จิตที่เป็นสมาธิ กายนิ่ง จิตนิ่งได้ ก็เกิดกระแสคลื่นกระจายออกไปได้ไกลๆ จิตที่เป็นนามธรรม เขาได้ยินกระแสคลื่นที่ออกไปจากจิต ที่เขาเรียกว่าผู้ที่มีหูทิพตาทิพย์ จิตของผู้ที่เราเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว เขารับรู้ได้ แค่กระพริบตาเขาก็มาถึงแล้ว การเห็นของเขาที่ดูมนุษย์ จิตเขาเป็นนามธรรม เขาเห็นได้จากแสงสีที่ปรากฏออกจากเรือนกาย สีดำ สีม่วง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง ติดที่โครงกระดูก ส่วนกายหยาบของมนุษย์ เขาเห็นเลือนๆ นั่นก็เป็นเรื่องของความที่จิตเป็นนามธรรม รับรู้แตกต่างจากกายมนุษย์ในการเห็น นั่นเป็นเรื่องราวของจิต ผู้ที่กระทำในกายนิ่งจิตนิ่งได้ และการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อปล่อยวาง ที่สุดแล้วก็มายุติอยู่ที่กายนิ่งจิตนิ่ง ไม่มีตัณหา ไม่มีภวตัณหา ไม่มีวิภวตัณหา จิตไม่มีอะไรเลย ก็ยุติการเกิด เคยถามว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวต้องมาดูมนุษย์ปฏิบัติธรรมกัน ท่านก็บอกว่าเพราะเขาก็ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์นี้เหมือนกัน เขาเป็นจิตดวงหนึ่งเหมือนกัน ยังไม่ยุติการเกิด จึงต้องมาเกิดสร้างบุญกุศลบารมีเหมือนกัน แล้วสิ่งที่เขามาดูมาฟัง เขาเก็บฝากไว้กับธาตุทั้งสี่ของเขา เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ เขาก็สามารถนำเรื่องราวที่เก็บอยู่กับธาตุทั้งสี่ของเขา มาปฏิติประต่อ สร้างบุญกุศลบารมี หนีกรรมต่อไปอีก จิตทุกดวงต่างมุ่งยุติการเกิด ไปแดนพระนิพพาน เมืองไทยนั้นมีบ่อเงินบ่อทองให้สร้างบุญกุศลบารมี แต่ผู้ที่มาเกิดในแผ่นดินนี้กลับไม่เห็นบ่อเงินบ่อทองที่จะช่วยเหลือจิตของตนให้เดินทาง เมื่อละออกจากเรือนกายนี้ที่ได้อาศัยชั่วขณะหนึ่ง จิตได้อะไรไปกับการมีกายเป็นมนุษย์ สร้างกรรมอะไรไว้ กรรมดีกรรมชั่วย่อมพาไป สุขหรือทุกข์อยู่ที่เรากระทำ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่ง เรื่องราวที่ว่าความเจริญอะไรต่างๆในยุคสมัยนี้ ที่โลกนี้ในยุคสมัยนี้ไม่ได้เอาไปไหน เขาให้มนุษย์ที่ฉลาดที่เลิศปัญญามาจากขุมไหนไม่รู้ มาอาศัยกายมนุษย์ไม่เกิน 80-100 ปี ตายให้เอามาหลอกทำลายมนุษย์ด้วยกันเอง ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ พระที่ท่านบอกให้มาศึกษาปฏิบัติธรรมตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะสนุก ท่านบอกเมื่อพบท่านครั้งแรก สนุกในเรื่องราวมโนทัศนศึกษาให้แก่จิตของเราที่ได้เรียนรู้แต่ยังไปไม่ถึงปัญญาธรรมที่ตัดขาดจากโลกได้ ต้องรอให้พระอาทิตย์ขึ้นมาในโลกก็ไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ขึ้นหรือไม่ ถ้าพลาดก็ต้องเดินทางอีกยาวไกล เกิดเกิดตายตายยาวนาน ทุกยาวนาน ไม่รู้ว่าไปเกิดที่ไหนบ้าง เป็นอสงไขยชาติ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ